สวัสดีครับ This is Toy วันนี้ภูมิใจนำเสนอการรีวิว Cosmo Raptor Shine Raptor และ Shadow Raptor ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ ก็ก่อนจะไปดูการรีวิวเจ้า Cosmo Raptor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนนะครับผม กล่องนี้จะเป็นกล่องแพ็กเกจที่เขาใส่เจ้า Cosmo Raptor มาก็จะโดยมี Shine Raptor แล้วก็ Shadow Raptor นะครับ รวมกันเป็น Cosmo Raptor เนาะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะเล่นแบบครบทุกร่างก็ต้องไปหาซื้อกล่องนี้นะครับ ก็คือคีย์แสงสว่างคีย์ความมืดนะครับ คีย์แสงสว่างเนี่ยจะชื่อว่าคากะยากิโซนะครับ ส่วนคีย์ความมืดจะชื่อว่าคุระยามิโซนะครับผม เออ ส่วนคอสโมโซเนี่ยเขาจะให้มาในกล่องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกล่องเล็กก่อนดีกว่านะครับ กล่องแสงสว่างความมืดก็ในกล่องนี้ก็จะมีแค่คีย์สองอันนี้มาให้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องแยกมานะ <laughs> เออ ให้แบบเสียตังค์เล่นนะครับ กล่องนี้ตอนแรกๆก็หาค่อนข้างยากนะ ก่อนที่จะเข้าไทยเนี่ยผมก็ซื้อมาตอนนั้นประมาณห้าร้อยมั้ง กล่องนี้กล่องเดียวนะ กล่องแบบโง่ๆกล่องเดียวเนี่ยสองอันน่ะ คีย์ละสองร้อยห้าสิบ <laughs> เออ ข้างๆกล่องก็มีรูปของทั้งสองคีย์มาที่สามารถเอาไปเล่นได้ทั้งดาบและก็ปืนของริวโซเจอร์นะครับ ข้างบนก็เป็นริวโซเรสกับริวโซโกที่สวมใส่เจ้าเกราะแสงสว่างกับเกราะความมืดไว้นะ อีกข้างหนึ่งมีอะไรไหมอ่ะก็เป็นรูปของคีย์นั่นเอง เนี่ย อันนี้เป็นโหมด โหมดคีย์ อันนี้เป็น night mode นะครับ แล้วก็คีย์แสงสว่างก็จะไปใช้กับตัวทิรามิโก้ซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่คือเป็นตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนคีย์ความมืดก็มาใช้กับตัวโมซาเร็กตัวเดียวเช่นกันนะครับ โอเค กล่องแรกเนาะ มากล่องใหญ่กล่องคอสโมนะครับ ก็ยังคงเป็นสีแดงที่ใช้เกราะ <laughs> คือสีแดงอย่างเด่นเรื่องนี้นะครับ อ่ะ ก็เห็นแล้วว่ามีสองตัวนะครับ ตัวชายแรปเตอร์นี่จะเป็นตัวเมียนะ เนื่องจากว่ามีขนตาเห็นเปล่า ส่วนตัวตัวสีดำเนี่ยชาโดว์แรปเตอร์ในตาจะเป็นเส้นๆนะ เหมือนเพิ่งตื่นนอนอะ ตาปรือๆอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคีย์เนี่ยจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ข้างบน อ้อ อันนี้ใช้ทั้งคู่นะ สำหรับตัวสีแดงสีทองนะครับ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นรูปของคุณไดโนเสาร์ที่เป็นรูปไดโนเสาร์จริงๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ อ่านไม่ออก ก็เป็นรูปโซ คอสโมโซ ที่เป็นคีย์โหมดกับ night mode อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะครับ ไม่มีอะไรมากก็เป็นการรวมร่างปกติ นี่ อันนี้เขาก็บอกประมาณว่า ต้องไปหา คุณต้องไปหาคีย์มานะ คุณในกล่องนี้เล่นไม่ได้นะสองตัวนี้นะ เออ เสียดายตังค์ จัดมาทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกัน มาครับ เดี๋ยวเรามาดู detail จากของทั้งสองกล่องกันนะครับ ก็ขอเริ่มจากตัว Shine Raptor แล้วกันนะครับ นี่โซแสงสว่างนะครับ ขอเรียกเป็นโซแสงสว่างแล้วกันนะ อ่า ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ คากายามิโซนะครับ อืม ก็เรียกเป็นแสงสว่างแล้วก็เรียกง่ายกว่านะ ก็จะได้หน้าของตัว Shine Raptor มาเป็น พระเอกในตรงนี้นะครับ เป็นพระเอกไม่ได้ต้องเป็นนางเอกเขาเป็นตัวเมียเนาะ นี่หน้าเหมือนฉันเลย ใช่ใช่ใช่หน้าเหมือนกันเลย นี่เป็นไงดูคิ้ว ไม่ได้คิ้วดิเขาเรียกอะไรนะขนตา เห็นปะเป๊ะมากนะครับพอออกจากบ้านมานี่ ดัดมาอย่างดีนะครับ สองข้างเหมือนกันทั้งเหมือนกันนะ ตัวโซก็ กดหนึ่งที ชิงเป็น light mode นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปร่างเดียวกับตรงส่วนหางของเขานะ นี่เห็นไหม ได้แรงบันดาลใจมา เป็นเป็นดาบนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนดาบนะ มีคมมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ปากขยับไม่ได้ด้วย ตัวนี้จริงๆก็อารมณ์เดียวกับตัวไดเมียโวเคโนนะครับ ขยับอะไรไม่ได้ ขยับได้แต่หน้ากากตรงนี้นะครับ เอาวางไว้ก่อน พับแวะ โซ ส่วนตัวสีดำนะครับ Shadow Raptor ก็อย่างที่บอกว่าสายตาปรือๆเพิ่งตื่นนอนนะครับ อีกคนนึงก็คือ ตื่นเช้ามาดัดขนตา อีกคนนึงก็ตื่นมาแล้วก็ออกมาเลยนั่นเองนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้นะ แต่ไม่เหมือนตรงนี้ ไม่มีเขานะครับ น้องไม่มีเขา น้องมีแต่เรา มุกแม่งห้าบาทสิบบาทมาก อ่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันขยับอะไรไม่ได้นะครับ ขยับได้แต่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลักษณะของปืนนะครับ ส่วนหางเป็นปืนนะ นี่ อืม ชึบ ตัวนี้ก็ กดออกมา ชิง เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหางของตัว Shadow Raptor แต่ว่ามันไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ เพราะว่า ตัวคีย์มันจะมีแหลมๆ ห้าสี่ห้าแฉกตรงนี้ด้วย แต่ว่าที่ปืนมันไม่มีนะครับ แค่รอเรียนมาเอาแค่คล้าย เอ้ยลืมให้ดูข้างหลังเมื่อกี้นะครับ นี่หน้าหุ่น จำหน้าหุ่นสองอันนี้ไว้ดีๆนะ นี่แบบนี้นะครับ หน้าหุ่นตัว ยู กับหน้าหุ่นที่เป็นแบบแสงสว่างแบบนี้นะครับผม มันจะรวมร่างกันเป็นโซตัวนี้นะครับ ก็คือคอสโมโซนั่นเอง ผมกลับหัวกลับหางหมดแล้วเนี่ย วางได้ช่วยมากเลย นี่นะครับ คอสโมโซเนี่ย ถ้าเรารวมร่างสองตัวนั้นแล้วเนี่ย เราพับหน้ากากลงมาเนี่ย จะเป็นสีม่วงแบบลักษณะนี้นะครับ กดออกมา นี่ สัญลักษณ์ของคอสโม ก็จะเป็นเหมือนดวงดาวเสาร์เป็นดาวเสาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นปะเห็นดาวเสาร์เห็นดวงดาวตารางต่างๆไหม เออ แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็คือการเอาหน้าของ สองคีย์เมื่อกี้ มารวมเป็นตัวนี้ นะครับ นี่เห็นไหม ได้แรงบันดาลใจมาจากสองตัวนี้เลยการรวมร่างกันจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรวมร่างแต่ว่าผมขอแยกเป็นชายเป็น Shadow แล้วค่อยถึงรวมร่างเป็น Cosmo แล้วกันนะครับโอเคไปชมการรวมร่างของชายแรปเตอร์ดีกว่า เสร็จแล้วครับสำหรับ Kishiryu Shine Raptor นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนหุ่นที่ถูกแบ่งครึ่งมานะครับ <laughs> ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเหมือนเดิมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมีแค่ถอดปืนออกไปนะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราก็เอาชายแรปเตอร์เนี่ยมาใส่เนาะอืมชายแรปเตอร์นี่เขาจะเป็นดาบนะครับนี่เห็นไหมดาบใหญ่ ก็แขนเนี่ยสามารถหมุนได้รอบทิศนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นจุดขยับเดียวของคิชิริโอเขานะครับผมนี่ ได้รอบทิศเช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะชื่อว่า Kishiryu Shine Raptor นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมการประกอบอีกหนึ่งร่างก็คือ คิชิริว เนปจูนชาโดแรปเตอร์นะครับ ไปชมกัน เมื่อกี้เราดูสีขาวไปแล้วนะครับชายแรปเตอร์ก็จะรวมร่างกับทีรามิโก้ใช่ไหมตัวชาโดแรปเตอร์เนี่ยก็จะรวมร่างกับโมซาเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารวมร่างแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับ นี่เป็นไง Kishiryu Neptune Shadow Raptor นะครับผม อันนี้เป็นสายโจมตีนะครับ เนื่องจากเป็นปืนเนาะนี่ ก็จุดขยับได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าจะติดดีไซน์ของตัวปากเขานะ อืม ได้แค่นี้นะ เฮ้ย เลยเลยเลย <laughs> ก็ ตรงข้ามกับตัว Shine Raptor เมื่อกี้นะครับ Shine Raptor จะเป็นอยู่ฝั่งขวาของหุ่นใช่ไหมทีนี้เป็น Shadow Raptor ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของหุ่นนะครับผม นี่ผมก็จะเอามายืนเทียบให้ดูเลยแล้วกัน ทั้งสองตัวนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ เต็มเฟรม อ่ะ ยืนแขนปกติดีกว่า นี่สองตัว จริงๆสวยนะ อืม แต่ว่ามัน <laughs> ทำไมแกต้องแบ่งข้างกันด้วยล่ะครับไม่เข้าใจ เราต้องอยู่ข้างนี้ถูกไหม เนี่ย แล้วมีคนที่ไหนยิงปืน ด้านซ้าย โอ้ย โอ้ย ขออภัยนะครับ แสงมันสว่างไปนิดนึง เนี่ย เออ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวเราจะต้องไปทำอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ Cosmo Raptor นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรื้อแล้วก็มารวมเป็น Shadow Raptor เอ้ย ไม่ Shadow Cosmo Raptor ให้พวกคุณได้ดูก่อนนะครับ นี่กลับร่างมาเป็น Shine Raptor และ Shadow Raptor แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการแปลงให้เขาเป็น Cosmo Raptor ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ แต่ว่าเราจะดูไปพร้อมๆกันเนาะ วิธีการแปลงก็ง่ายแสนง่ายนะครับ อ่ะ เริ่มจากตัว Shine Raptor ก่อนแล้วกัน อ่ะ Shine Raptor นะครับ เราถอดขาทั้งสองข้างออกนะครับ ถอดออกเลย แล้วเราก็เอาขาทั้งสองข้างเนี่ย ประกบกันแบบนี้นะครับ ดู ดูตรงเหลี่ยมเนี่ย มันจะมี อ่า สองข้างเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันตรงที่มันจะมีด้านนึงเป็นสัน ข้างนึงเป็นมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันเป็นมนใช่ไหม เราเอาสันเจอสันแบบนี้ แล้วก็ประกบเข้าไป ตึก นี่ มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ มันจะดูแบบ ไปในระนาบเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราใส่อีกข้างนึงเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เว้ย นี่ เห็นนะ มันจะเป็นลักษณะนี้ มันดูไม่สวย เราต้องเอาแบบนี้ถึงจะถูก นี่ แล้วมันมือมันจะประกบกันพอดีนะครับ ข้างบนมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะ แล้วเราก็มาเสียบข้าง ที่เป็นรูๆของ Shine Raptor นะครับ อีกข้างหนึ่งมันจะเป็นตุ่มๆ อีกข้างหนึ่งมันจะเป็นรูๆนะครับ แล้วก็เอา นี่ ตุ่มๆเสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ ด้านละข้างหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่ง Shadow Raptor เช่นเดียวกันนะครับ ถอดขาออกมาทั้งสองข้างก่อน โอ้ย ถอดสองขาทำหัวหลุดทำไมเนี่ย อ่ะ เช่นเดียวกันนะครับ ดู นี่ เห็นปะสันเจอสัน แบบนี้ นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็ไปใส่กับข้างตุ่มๆ แบบนี้ อ้าว นี่ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอานี่เห็นไหม ชายมันจะเป็นตุ่ม Shadow มันจะเป็นรูนะครับ ประกบกันแบบนี้ นี่ ยังใกล้เสร็จแล้ว ปิดหน้ากากก่อน จับหน้ากากนะครับ หน้ากากมันจะมีอ่า เดือยตรงนี้ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งมันจะเป็นรูนะครับ แล้วก็เอาประกบกัน ให้มันแนบชิดกัน แล้วก็พับปิดมาตืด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 นี่ เรียบร้อยครับ ชา ไม่ใช่ชายดิ Cosmo Raptor เหมือนยังเหมือนยังเหมือนยังนี่เหมือนเดะนะครับ โอเคครับผม นี่เป็นไงล่ะ Cosmo Raptor พร้อมจะไปรวมร่างกันหรือยังครับ เดี๋ยวเรามารวมร่างที่ฝั่งสีแดงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปรวมฝั่งสีน้ำเงินเนาะไปชมกัน เสร็จแล้วครับ Kishiryu CosmoRaptor นะครับ ทั้งดาบทั้งปืน สุดยอดเลยเท่มาก นี่หมุนให้ดูรอบๆตัวนะครับเติร์ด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 โอ้ติดติดติด อันนี้นะครับ เท่อะเท่ทั้งดาบทั้งปืนเลยนะ นี่ดาบ นี่ปืน ได้เลย จับว่าแจมโอเค เดี๋ยวเราไปต่ออีกตัวหนึ่งคือ Kishiryu Neptune CosmoRaptor ป่ะ นี่ครับ Kishiryu Neptune CosmoRaptor นะครับผม จริงๆก็มีความเหมือนกับตัว Kishiryu Shadow ไม่ใช่ Shadow สิ CosmoRaptor นะครับ แต่เปลี่ยนเป็น เนปจูนแทนนั่นเองนะครับผม ก็ยังคงเป็น ขวาเป็นดาบซ้ายเป็นปืนเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับนี่ แต่ก็ตัวนี้เท่กว่านะ ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ ในการเป็น Cosmo Raptor นะครับ ตัวนี้ดู ดูแบบสมส่วนอะเออเฟี้ยวฟ้าวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จุดขยับก็ มีเท่านี้เหมือนเดิม เราไม่สามารถหมุนไปเยอะกว่านี้ได้เนื่องจากจะติดตรงดีไซน์ของตัวปากนะครับ เท่านี้มีเท่านี้จุดขยับนะครับหมุนให้ดูรอบๆทีหนึ่ง เมื่อไหร่จะมีปัญญาซื้อถาดจากถาดหมุนเนี่ย โอเคครับ จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิว Cosmo Raptor Set นะครับผมผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง This is a Toy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ต้องไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่หุ่นยนต์ตัวหน้าจะเป็นตัวอะไร มีคนเดาออกอยู่แล้วนะเออไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ